เคยรู้สึกไหมครับว่าแค่ปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆ น้อยๆ บนโต๊ะทำงานเนี่ยก็เปลี่ยน feeling ในการทำงานไปได้แบบคนละเรื่องเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแสงสว่างครับแต่อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ของเราไปเลยก็ได้
เรื่องมันเริ่มมาจากประสบการณ์ที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะอินตามได้ไม่ยากเลย คุณเจฟบรูคส์จาก gagagek.com เขาเล่าถึงความอึดอัดใจที่แบบต้องเลือกระหว่างจะมองคีย์บอร์ดให้ชัด หรือจะทนกับแสงสะท้อนจ้าๆบนหน้าจอ ก็มันเป็นปัญหาโลกแตกของคนทำงานหน้าคอมจริงนะครับ
แต่ปัญหานี้เอาเข้าจริงมันไม่ได้มีแค่เรื่องความรกหรือว่าแสงสะท้อนที่มันกวนใจนะครับ แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงกับสุขภาพตาของเราในระยะยาวเลยด้วย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ โคมไฟตั้งโต๊ะแบบเดิมๆเนี่ย อย่างแรกเลยคือมันกินที่บนโต๊ะไปเยอะมาก แถมยังชอบสร้างเงาพาดบนคีย์บอร์ดอีกพอเราขยับให้มันส่องคีย์บอร์ดชัดๆ อ้าว แสงดันไปสะท้อนบนจอซะงั้น สุดท้ายก็เหมือนโดนบังคับให้ต้องเลือก ซึ่งไม่ว่าจะเลือกทางไหนมันก็ไม่เคยจะ perfect สักที ไอ้ความรู้สึกหงุดหงิดที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ เขาเรียกว่าภาวะตาล้าหรือ visual fatigue มันคืออาการแบบไม่เมื่อยปวดรอบดวงตา หรือมองเห็นภาพเบลอๆ เวลาที่เราใช้สายตาหนักๆ นานๆ ซึ่งสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือการที่ตาของเราเนี่ยต้องปรับโฟกัสสลับไปมาระหว่างหน้าจอที่สว่างจ้ากับโต๊ะทำงานที่มืดกว่าอยู่ตลอดเวลานี่แหละ และจากปัญหาทั้งหมดที่ว่ามานี้เองครับ มันเลยเกิดเป็น solution ที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้เรื่องนี้โดยเฉพาะเลย นั่นก็คือโคมไฟแขวนจอ หรือที่เรียกกันว่า Monitor Light Bar ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้
หลักการทำงานของมันเนี่ยเรียบง่ายแต่ฉลาดมากครับ ก็คือแค่เอาเจ้าอุปกรณ์ตัวเนี้ยไปหนีบไว้ที่ขอบบนของจอคอมพิวเตอร์แค่นั้นเลย แสงมันก็จะถูกส่องลงมาตรงๆ ที่โต๊ะทำงานกับคีย์บอร์ดของเราแบบพอดีเป๊ะๆ ซึ่งตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง
หัวใจสำคัญของเทคโนโลยีนี้เลยนะ เขาเรียกว่า asymmetrical optics ครับ หรือแปลง่ายๆก็คือเลนส์แสงแบบอสมมาตร พูดให้เห็นภาพก็คือ มันเป็นการออกแบบให้ลำแสงเนี่ยถูกยิงลงมาที่โต๊ะกับคีย์บอร์ดในมุมที่เป๊ะมากๆ แล้วก็มีการตัดขอบของแสงที่คมกริบเลยทำให้ไม่มีแสงเล็ดลอดไปตกกระทบบนหน้าจอโดยตรง นี่แหละครับคือสิ่งที่ช่วยกำจัดปัญหาแสงสะท้อนไปได้อย่างหมดจด
พอเข้าใจหลักการทำงานของมันแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าจะซื้อสักตัวเนี่ยเราจะเลือกรุ่นดีๆ ได้ยังไงล่ะ มาดูกันดีกว่าครับว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างที่ต้องดูเป็นพิเศษหลักๆเลยนะครับมี 5 ฟีเจอร์ที่ควรจะต้องพิจารณาเลย ก็คือเรื่องอุณหภูมิสีและความสว่างที่มันปรับได้เยอะไหม ตัวยึดมันเข้ากับจอของเราได้หรือเปล่า แล้วก็ค่าความถูกต้องของสี หรือที่เรียกว่า CRI วิธีการคุมมันสะดวกสบายแค่ไหน และที่สำคัญคือต้องทำงานแบบ flicker free หรือไม่มีการกระพริบเพื่อถนอมสายตาของเรา ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันทีละอย่างครับ
เริ่มที่เรื่องอุณหภูมิสี อันนี้สำคัญกว่าที่หลายคนคิดเลยนะครับ การปรับแสงไปโทนอุ่นหรือ warm light เนี่ย มันจะช่วยให้บรรยากาศดูผ่อนคลาย สบายตา เหมาะกับการทำงานตอนกลางคืนมากๆ ส่วนแสงโทนเย็นหรือ cool light ก็จะให้ความรู้สึกเหมือนแสงธรรมชาติตอนกลางวันเลยครับทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่า เหมาะกับงานที่ต้องโฟกัสสูงๆ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะกับคนทำงานสายครีเอทีฟก็คือค่า CRI หรือดัชนีความถูกต้องของสีครับ ค่านี้จะบอกเราว่าแสงจากหลอดไฟเนี่ยมันทำให้สีของวัตถุเพี้ยนไปจากความจริงแค่ไหน ถ้าใครทำงานที่ต้องการความแม่นยำของสีสูงๆ อย่างการแต่งภาพ งานดีไซน์ต่างๆ การเลือกโคมไฟที่มีค่า CRI สูงกว่า 95 นี่ถือเป็นมาตรฐานที่ขาดไม่ได้เลยครับ
เอาละครับ เมื่อรู้แล้วว่าต้องมองหาอะไรบ้าง ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าในตลาดตอนนี้มีรุ่นไหนที่น่าสนใจ แล้วแต่ละตัวเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันยังไงบ้าง
โห พอมาดูเทียบกันในตารางนี่เห็นความแตกต่างที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับ เริ่มจาก BenQ Halo 2 ที่โดดเด่นกว่าใครเพื่อนด้วยไฟ backlight ด้านหลัง หรือถ้ามองหาค่า CRI สูงสุดๆเลยเนี่ย Quntis ให้มาถึง 98 ส่วน Xiaomi ก็มาพร้อมรีโมทไร้สายในราคาที่แบบน่าคบหามากสำหรับคนใช้แล็ปท็อปเป็นหลัก KOSTONE ก็ดูจะออกแบบมาให้พกพาง่าย และสุดท้าย Neewer ก็มีจุดเด่นที่การควบคุมแบบไร้เสียง เหมาะมากสำหรับคนทำคอนเทนต์วิดีโอ
ให้พูดถึงรุ่นที่เรียกว่าเป็นตัวท็อปของวงการก็คงต้องยกให้ BenQ ScreenBar Halo 2 ครับ จุดเด่นที่สุดของมันเลยก็คือไฟ backlight 3 โซนด้านหลังนี่แหละ ที่มันจะช่วยลดความต่างของแสงระหว่างหน้าจอที่สว่างกับผนังห้องที่มืดๆ ซึ่งไอ้ความต่างนี่แหละที่เป็นตัวการสำคัญของอาการตาล้าเลย มันช่วยได้เยอะมากจริงๆ
แต่ถ้าพูดถึงรุ่นที่คุ้มค่าที่สุด ยังไงก็ต้องยกให้ Xiaomi Mi Monitor Light Bar ครับ คือเขาให้ฟีเจอร์เด็ดๆ อย่างรีโมทคอนโทรลไร้สาย แล้วก็ค่า CRI ที่สูงถึง 95 มาในราคาที่เข้าถึงง่ายมากๆ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ทำพื้นฐานได้ดีเยี่ยม แล้วก็คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เลย
แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยบางครั้งโซลูชันที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบที่สุดก็อาจจะมีปัญหาเล็กๆ น้อยๆที่เราคาดไม่ถึงซ่อนอยู่ก็ได้
เคยลองคิดเล่นๆไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไฟที่เราคิดว่ามันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วเนี่ยมันดันสว่างเกินไปสำหรับเรา แม้ว่าจะปรับลดแสงไปที่ระดับต่ำสุดแล้วก็ตาม นี่คือเสียงจากผู้ใช้งานจริงคนหนึ่งใน Reddit เลยนะครับเขาบอกว่าเจ้า Halo เนี่ยมันสว่างเกินไปจริงๆ ขนาดปรับความสว่างต่ำสุดแล้วนะ ผมแค่อยากให้มันหรี่แสงลงได้อีก ซึ่งนี่เป็นปัญหาที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าความพอดีของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันจริงๆ
แต่เชื่อไหมครับว่าปัญหานี้มีทางแก้ที่ง่ายแบบคาดไม่ถึงเลย แค่ใช้สติกเกอร์ลดแสงที่เรียกว่า Light Dims ครับ มันคือแผ่นฟิล์มโปร่งแสงธรรมดาธรรมดานี่แหละ เอามาแปะทับลงไปบนแถบ LED ตรงๆเลย ผลลัพธ์ก็คือมันสามารถลดความสว่างลงได้ถึง 80%ทำให้เราควบคุมระดับแสงได้ละเอียดขึ้นเยอะมาก เป็นตัวอย่างของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ยอดเยี่ยมจากผู้ใช้งานจริงๆเลยครับ
เอาละครับ มาถึงบทสรุปกันแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าโคมไฟแต่ละรุ่นเนี่ยเหมาะกับใคร และเราควรจะเลือกตัวไหนให้ตรงกับความต้องการมากที่สุด เพื่อให้การลงทุนครั้งนี้มันคุ้มค่าจริงๆ
ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ ให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ก็คือถ้าเป็นสายโปรที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดจบในตัวเดียว BenQ Halo 2 น่าจะคือคำตอบสำหรับสาย all round ที่เน้นความแม่นยำของสีในราคาสมเหตุสมผล Quntis เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมาก คนที่มองหาความคุ้มค่าเป็นหลักยังไงก็ต้อง Xiaomi ครับ ส่วน Content Creator น่าจะถูกใจ Neewer ที่มีปุ่มควบคุมแบบเงียบ และสุดท้ายสำหรับสายเดินทางหรือคนที่ใช้แล็ปท็อปบ่อยๆ KOTOSON ก็พกพาสะดวกที่สุดแล้วครับ สุดท้ายนี้เราอยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูครับว่าบางทีการกลับมาใส่ใจเรื่องง่ายๆ อย่างแสงสว่างบนโต๊ะทำงานเนี่ยอาจจะเป็นการอัปเกรดพื้นที่ทำงานที่เรียบง่ายที่สุดแต่กลับส่งผลกระทบในทางที่ดีได้มากที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็เป็นได้เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ